อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบจบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท ที ไอ จี สองสี่ อย่าลืม แอท ที ไอ จี สองสี่
สโมสรอาร์เซนอลยืนยัน รายชื่อ สามสิบสาม นักเตะที่จะเดินทางไปเล่นปรีซีซั่นทัวร์ที่อเมริกาเป็นเวลา สิบ วัน และจะลงแข่งขันทั้งหมด สาม แมตช์กับเอเวอร์ตัน ออร์แลนโดซิตี้ และเชลซี จากรายชื่อมีทั้งโทมัสปาเต แบนเลโน โฟลารินบาโลกุล สามนักเตะที่มีการเปิดเผยก่อนหน้านี้จากเดอะไทม์ว่าทั้งสามไม่ได้เดินทางไปกับทีมด้วย และจะอยู่ซ้อมที่ลอนดอน ในรายของแบเรโนกำลังจะย้ายไปเล่นให้กับฟูแล่ม ส่วนโฟลารินบาโลกันกำลังเจรจาเรื่องย้ายทีมไปเล่นด้วยสัญญายืมตัว อีกจุดที่น่าสังเกตคือบรรดาดาวรุ่งมีเพียงเรียลวอเตอร์กองหลังวัย สิบเจ็ด ปีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่มีชื่อมากับทีมชุดใหญ่ แต่ไม่มีชาลีปาติโนอยู่ในทีม ขณะที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูมีการขนไปมากถึง ห้า คน รายชื่อที่ยืนยันผ่านเว็บไซต์สโมสร อารอนแรมเดล แบนเลโน แมตต์เทอร์เนอร์ อาร์เธอร์ ออลคอนคู อเล็กคลูนัสซัน กองหลัง คิแลนเทียนี่ นูโน ตาวาเรส กาเบียล พาโบมารี เบนไวท์ ร็อบโฮลดิ้ง วิลเลียม ซาลิบา เฮกเตอร์ เบริน เซดริก ซัวเรส ทาเคฮิโร่ ทามิยาสึ รูเอล เวสเตอร์ กองกลาง โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ ลูคัส ตอเรล่า โทมัส ปาเต เอมิล สมิธโร อัลเบิร์ต ซัมบี้ โลคองกา กรานิชากา มาติโน เรกา เอสลีย์ แมตเลนไนท์ ฟาบิโอ เวล่า ลิส เนลสัน กองหน้า กาเบรียล มาติเนลลี่ เอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย กาเบรียล เคซุส นิโคลัส เปเป้ บุคาโย ซากา โฟลาริน บาโลกุล และมาร์กินโยส สโมสรอาร์เซนอลตกเป็นข่าว อยากใช้บริการอัมบาดูโอนาน่ากองกลางเชิงรับของลิว และพร้อมจ่าย แปดจุดห้า ล้านปอนด์ เพราะเขาคือหนึ่งในช็อตลิสต์รองจากยูริเตเลมองแห่งค่ายเลสเตอร์ รายงานจาก อาร์ เอ็ม ซี Sport บอกว่ากองกลางเชิงรับที่เอมิเรตสเตเดียม โควต้าจะว่างลงอีกหนึ่งตำแหน่ง เมื่อลูคัสโตเรล่าจ่อย้ายไปบาเลนเซียต่อจากมาเตโอเกนดูซี่ ซึ่งย้ายไปอยู่มาร์เซย์แบบสิทธิ์ขาด นั่นเท่ากับว่าเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าเหลือห้องเครื่องใช้งานเพียงแค่กรานิชาก้า โทมัสปาเต ส่วนอัลเบิร์ตซัมบี้โลคองกากับโมเมนเอลเนนี่นั้นเป็นแค่เกรดอะไหล่จึงมองหากำลังเสริมเพิ่ม เดิมทียูริเตเลมองคือ choice แรก แต่เนื่องจากเลสเตอร์ยังเรียกค่าตัวไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ล้านยูโร ทั้งที่นักเตะเหลือสัญญาปีสุดท้าย ทางเอดูผอ.เทคนิคจึงต้องหา choice อื่นเพื่อไม่ให้เสียเปรียบบนโต๊ะเจรจา กระทั่งมาปิ๊งโอนาน่าห้องเครื่องหน่วยก้านดี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร แม้เกิดที่เมืองดาก้าประเทศเซเนกัล แต่ก็เล่นให้กับทีมชาติเบลเยียมมาตั้งแต่ชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่แล้ว โดยกองกลางวัย ยี่สิบ เพิ่งย้ายจากฮัมบูร์กมาอยู่กับริวเมื่อซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไป สามสิบเอ็ด เกม ทำไป หนึ่ง ประตู โอนาน่ายังมีสัญญาระยะยาวกับริวจนถึงปี สองพันยี่สิบหก สำหรับคู่แข่งแย่งซื้อของปืนใหญ่คือเวสต์แฮม ลูคัส โตเรล่ากองกลางอุรุกวัยต้องการกลับมาพิสูจน์ตัวเองในช่วงปรีซีซั่นกับอาร์เซนอล แม้ตกลงเบื้องต้นกับทางบาเลนเซียได้แล้วก็ตาม โตเรล่าไม่ได้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ หลังจากปล่อยให้กับแอตเลติโกมาดริดกับฟิออเรนติน่ายืมใช้งานเมื่อสองฤดูกาลที่ผ่านมา แต่วิโอลาไม่สามารถตกลงซื้อขาดกองกลางทีมชาติอุรุกวัยในช่วงซัมเมอร์นี้ได้ ทางด้านเอเจนต์ของโตเรล่ายอมรับมีการตกลงเบื้องต้นกับบาเลนเซียไปแล้ว แต่ต้องชะลอแผนการย้ายทีมไปก่อน เรามีข้อตกลงเบื้องต้นกับกัตตูโซที่จะให้โตเรล่าไปเล่นกับบาเลนเซีย แต่วันนี้มีการหารือสำคัญในประเด็นนี้ และโค้ชอาร์เซนอลต้องการให้เขาอยู่ในทีมช่วงปรีซีซั่น เบนทานกูเผยกับสปอร์ต แปดเก้าศูนย์ สำหรับโตเรล่าวัย ยี่สิบหก ย้ายจากซามพ์โดเรียมาอยู่กับอาร์เซนอลตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ค่าตัวเชื่อว่าอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ และยังมีสัญญาในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมถึงปี สองพันยี่สิบสาม แมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกกำลังให้ความสนใจเซ็นสัญญากับแซมนาบี้ปีกทีมชาติเยอรมันของบาเยิร์นมิวนิกที่ทำไป หกสิบสี่ ประตูจาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากบาเยิร์นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่อีกไม่นานคาดว่าจะย้ายออกจากสโมสรตามรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว สัญญาของนาบี้กำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้า และการเจรจาสัญญาใหม่อยู่ชะงักเนื่องจากนาบี้เรียกร้อง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ รายงานระบุว่าแมนซิตี้ที่เพิ่งขายราฮีมสเตอร์ลิงกับเชลซี ยังคงสนใจอดีตเก่าอาร์เซนอลรายนี้ ที่ตกเป็นข่าวว่าจะไม่ย้ายไปทีมคู่ปรับอาร์เซนอล ไม่ว่าจะเป็นเชลซีหรือสเปอร์ ยิ่งเปิดโอกาสมากขึ้นสำหรับแมนซิตี้หากสนใจจริง นาบี้ที่ยังคงโพสต์เกี่ยวกับอาร์เซนอลทีมเก่าหลายครั้งแม้ย้ายออกไปนานแล้ว คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสี่สมัย เดเบโพคาสามสมัย และแชมเปี้ยนส์ลีกหนึ่งสมัย